อ่ะสบายดีและยินดีเข้าสู่ช่องเถียงนาแคมบ้าน วันนี้มาอัปเดต การดำนาธงที่สาม ถือว่าผ่านไประยะอยู่ หกมื้อ ถือว่าเฮาก็ได้แล้วโน่นนี้ ในส่วนนี้ ตอนนี้ตัวเขียวๆนะโมแมนเนาะ เริ่มแต่แต่ตัวขาวๆกับ ผัก นำขึ้นมานี้ ถือว่าด้านลมแม่นาเขาเพียงกงไม้หลอนกงไม้ทมเนาะ ตอนนี้กำลัง แล้ว วันนี้เฮาไปดำ โนนทางนั้น แคมดอน ถือว่าโนนทางนี้แม่นแล้วละ เอาตอนนี้เฮาก็มาฮอดตะกร้า ถือว่ากะให้นัดแม่นเฮาลกไปใส่โนนที่ผ่านมากี่นี้ถือว่าหมดให้หนึ่งแล้ว อันนี้แม่นกะเขาเตี้ยเนาะก็งามพอสมควรอยู่กะ ถือว่าปีนี้ก็หว่านเพิ่มอีก ตาหนึ่ง ตอนนี้กำลัง ลกกะไปดำเพราะว่า เราจะลงลงลุบ นาเขาก็จะชุดอยู่ จุดนี้แหละ เพราะว่าตะกร้านี่ก็มาหว่านใกล้หนอง เพราะว่า เวลาฝนบ่ตกก็ใช้ น้ำหนองดูด นี่กะก็งาม ถือว่าเบิดให้หนึ่งผ่านมาระยะหกมื้อเนาะ กะงามพอสมควรปีนี้ นั่งลกกะ เกือบท่วมหัวเนาะ กะนี่ก็ เป็นเลยกะกะนาลุบเนาะตัวนี้ ถือว่า กะเขาสูง ให้ลมแห้งเป็น อ้าย งามหลายงามหลาย กลับมาที่หน้าเขากันต่อ โอ้ยเตยเตยเตยสันศาสตร์ งามหลาย เอาขึ้นใหม่ เอาเบิ่งทีมดำนาก่อน นี่ถือว่าดำผู้เดียวทำเมาแจนี่เนาะ ดำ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 ให้เบิ่งดู นี่นี่ถือว่า การน่าลุบ น้ำก็หลายหลาย ถือว่าสนสุดเลยนะเฮา สนสุดอยู่พี่ อ่าดำไว้ดำไว้ดำไว้ นี่ ก็เบิ่งแม่เบิ่งนี่ อืม ดำไว้เลยติ ดำงามเด้อ ไปถึง คือว่าแบ่งเป็นสองจุ จุหนึ่งแม่น โลกาเนาะที่สองแม่นดำนา สามแม่น ไถนาคานา นี่กำลัง ดำโอ้ดำงามหลาย นี่ พวกเขาก็เฮ็ดเฮ็ดไข่กันอีก ดำนามันเบิกดำมัน จอนแคทสื่อ เออ กำลังดำนาเดี๋ยวแล้วมันในส่วนหนึ่งเอามื้อเช้า นะ กำลังไถกำลังดำเดี๋ยวว่าเรามาดำอยู่ใน ก็ประมาณมื้อหนึ่งเนาะเพราะว่าหน้าเราบ่ได้กว้าง พูดยาวลงตามห้องพุทธเพียงคัน นี่น่าจะไม่ร้อน นี่ก็เอาไว้ เบิ่งลูกปลาก่อน นี่บ่ลูกปลา โอ้น้ำลายเลย ปลาปีนี้กับปูหอยกับพอได้กิน ลูกปลาคะแนนมันบกหลายๆ เอามาบาดนี้เฮาก็เป็นการสำเร็จเสร็จสิ้น เฉพาะหน้าหัวผายเฮาตอนนี้ ถือว่าตอนนี้เฮากำลังชีฟักเที่ยง นี่บรรยากาศ แต่ว่าตอนตัวนี้ก็เป็นสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปแล้ว อ่าบัดนี้เฮาก็สิมาพักผ่อนหย่อนอารมณ์ อยู่ ทางเถียงกันซะก่อนว่ามื้อนี้เฮาสิได้หยังกิน เดี๋ยวมาลุ้นกันจังหน่อย ไปเงยไป เกิบให้อยู่ใช้ก่อน ดอกเนี่ย
ปูน้ำจนว่า
โอ้เถียงกับไก่อีลีเนาะป้อละ ไก่ขนาด หลังคาตัวนี้แม่นหลังตัวนี้เนาะ หลังตัวนี้เถียงเอา แต่ว่านอนพังนั่นก็แล้วแล้ว สำหรับนอนพังนี่แม่น แล้ววานนี้ วานนี้ได้สิบปลายไห้ มื้อนี้ว่าสิได้จักไห้ อ้าวเฮามาลุ้นกันว่าตอนเที่ยงเฮาสิได้อาหารหยังกิน มาติดตามกันเลย อาหารเที่ยง ต้มหมูไม้เนาะ
โอ้บ่รู้จักว่าได้อาหารเขาคือก็ขึ้นมาสิกิน
กำลังรับประทานอาหารเที่ยง
คือว่าค่อยใส่กินคือมันในกล่องเป็นจังซี่
ลาบนก